ในการ ป้องกันการแพร่ระบาดของ COVID สิบเก้า นะครับที่มีผลกระทบต่อกศนนะครับในภาพรวม เราก็มีมาตรการในการดูแลคือในระดับสำนักงานนะครับ สำนักงานกับระดับของในพื้นที่อีกสองส่วนนะครับ ระดับสำนักงานคือสำนักงานกศนก็มีมาตรการเฝ้าระวัง แล้วก็มีการสแกนนะครับวัดอุณหภูมิก่อนเข้านะครับมีเจลล้างล้างมือในจุดต่างๆ ที่จุดสำคัญสำคัญนะทุกจุดนะครับ การสแกนก็สแกนทั้งเข้าและออกนะนะครับก็มีจัดเจ้าที่เจ้าที่มาปฏิบัติงาน คือเรายกระดับการการดูแลทุกคนต้องใส่มาสนะครับมาสนะครับแล้วก็ แล้วก็ทุกคนก็ต้องมีป้ายห้อยคอเพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าเป็นเป็นบุคลากรของเราบุคลากรของเรานะฮะ เพราะว่าต้องผ่านการตรวจบัตรตรวจบัตรวันนี้ใครไม่ติดต่อก็ต้อง ต้องตรวจตรวจบัตรหมายถึงตรวจถ้าคนมีป้ายห้อยคอแล้วก็ไม่ต้องตรวจนะก็คือบุคลากรของเรานะครับแต่คนที่ประชาชนผู้มาติดต่อก็ต้อง อาจจะไม่สะดวกบ้างแต่ก็ต้องดำเนินการคือมีการตรวจบัตรแล้วก็เก็บแลกบัตรนะครับในการติดต่ออันนี้เป็นมาตรการเฝ้าระวังของในสำนักงาน ซึ่งจะทำให้ เราเฝ้าระวังได้อย่างดีนะถ้าบุคลากรที่มี มีประวัติที่ไปในที่ที่ อันตรายหรือที่ที่อาจติดเชื้อได้นะที่มีข่าวก็จะไม่ให้มาทำงาน คือให้หยุดไปเลยสิบสี่วันนะครับแล้วก็โดยการดูแลของผู้บังคับบัญชา ก็ต้องติดตามแต่ละวันว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้คือคือในส่วนของส่วนกลางหรือในส่วนสำนักงาน แต่พอถึงระดับพื้นที่นะครับเราก็ แจ้งผ่านไปยังสำนักงานกศนจังหวัดและหน่วยงานสถานศึกษาต่างๆของกศนในพื้นที่ให้ไปบัตรโดยสถานศึกษาเนี่ยให้ปิด ปิดปิดการเรียนการสอนนะครับแต่การปิดการเรียนการสอนสถานศึกษาเรานั้น ด้วยมีความหลากหลายนะครับสถานศึกษาเราต้องมีทั้งกศนอำเภอ กศนกศน ตำบลนะครับศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพและดอนไทยบริเวณชายแดนอะไรเงี้ยนะศูนย์การศึกษา สถานศึกษาพิเศษต่างๆที่ขึ้นตรงอะไรเงี้ยหลายหน่วยครับศูนย์วิทยาศาสตร์และการศึกษา จึงทำให้หน่วยงานเหล่านี้ก็เป็นเป็นปัญหาในการที่เราจัดบริการประชาชนนะฮะนะครับส่วนหนึ่งที่เราจะต้องต้องรอรอให้เรียบร้อยในการดำเนินงานงานกิจกรรมต่างๆก็ดำเนินอยู่แต่ดำเนินการโดยที่ไม่ให้คนมาใกล้ชิดกันนะฮะนะครับในช่วงนี้ครับก็ดำเนินการอย่างเร่งด่วนนะครับ